สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผม Jack FATHER MAN นะครับเผาถ่านขายวันละ หนึ่งพัน บาทครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิป อี พี ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ได้เดินทางมาส่งเตาที่ จังหวัดอ่างทองนะครับก็คืออยู่ติดกันนี่เองไม่ไกลมากนะครับ สำหรับเตาก็เดินทางมาถึงก่อนนะครับแล้วผมก็ เดินทางตามมาประมาณบ่ายสามโมงนะครับ อันนี้คือลูกค้า เคยมีประสบการณ์แล้วนะครับก็คือเข้าใจ กระบวนการเผาแกก็ใส่ไม้เรียบร้อยนะครับผมเดินทางมาถึงก็เสร็จหมดแล้วนะครับ เตามาถึงประมาณสักบ่ายโมงนะครับจัดเข้าที่เข้าทางก็แกก็ใส่ไม้เลยนะครับ ก็บ่ายสามแล้วก็จะทำการเผาเลยนะครับผมก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สำหรับบรรยากาศที่นี่นะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ เป็นทุ่งนาที่กว้างมาก อ่าก่อนนั้นพี่พี่เขาก็เผาเตาดินนะครับแต่ว่า อ่าต้องหยุด ต้องหยุดนะครับเพราะว่า อ่าเขาห้ามเผากันแล้ว มันมีควันเยอะนะครับก็ต้องหยุด แล้วก็หาเตาที่มันไม่มีควันมารบกวนนะครับ ก็น่าจะเป็นเตา เตาอบแบบนี้นะครับที่ อ่าควันจะน้อยหรือว่าแทบจะไม่มีควันเลยนะครับ สำหรับทุ่งนาก็ไกลมากนะครับสำหรับบ้านคนอย่างเงี้ย คือตรงตรงนี้จะอยู่ตรงกลางทุ่งเลยครับ สังเกตบรรยากาศรอบๆนะครับ เนี่ย บ้านคนอะไรก็ไม่มีนะครับไกลมากเลย ก็เกือบเกือบกิโลนะครับ ก็ขนาดเกือบกิโลเป็นกิโลอย่างนี้ยัง ยังต้องหยุดนะครับเพราะว่าเวลาเผาแล้วควันมันจะลอยค้างอยู่บนอากาศนะครับ นะครับนี่บ้านคน รอบๆนะครับไกลมากนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนาครับบรรยากาศดีมากครับ ก็ข้าวกำลังจะเขียวเลยนะฮะ อันนี้ผมก็เดินทางมาแล้วก็ พี่เขาจัดการเองหมดเลยนะครับผมไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะ อันนี้ทางที่เข้ามาแล้วก็จะมีบ้าน อันนี้บ้านคนโน้นอยู่ไกลมากเลยครับ สำหรับควันของเตานี้ก็ไม่น่าจะไปรบกวนได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ครับตอนนี้ก็จุดไปแล้วประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ เอ่อ เราไม่มีพัดลมนะครับ ก็คือยังไม่ได้พร้อมอะไรแต่ว่า พี่เขาก็อยากลองของเลยนะครับเอาไม้ใส่แล้วก็จุดเลยครับบ่ายสาม จุดไปชั่วโมงกว่าๆครับแก๊สมันก็ออกแล้วเพราะมันเป็นไม้แห้งนะครับ ลักษณะอ่าลักษณะไม้ที่ใส่เข้าไปก็จะเป็นไม้แห้งแล้วก็ จะมีเป็นขอนใหญ่ๆหน่อยก็จะเป็นไม้แห้งเหมือนกันครับ ตอนนี้อุณหภูมิมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาแล้วนะครับก็คือถือว่าไวมากนะฮะ ไวมาก ไม่มีพัดลมนะครับ เพราะว่ายังต่อไฟอะไรไม่เสร็จ เดี๋ยวตอนเย็นๆน่าจะ ให้ให้ลูกแกเอาสายไฟอะไรมาต่อนะครับ ตอนนี้ก็จุดไปเรื่อยๆครับ ผมเดินทางกลับก่อนแล้วครับ เพราะว่า พี่เขาทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่ได้ห่วงอะไรนะฮะ ก็ประมาณสักสองทุ่มนะครับ ไฟก็ติดขึ้นมาเต็มที่นะครับ ลูกค้าก็ส่งภาพมาให้ดูนะครับว่าเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการเผานะครับ ถ้าเป็นไม้แห้งมันจะง่ายแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นไม้หมาดมันต้องไล่ความชื้น น้ำไม้ที่อยู่ในไม้ไล่ออกให้หมดนะครับ ใช้ความร้อนไปกระตุ้นนะครับ น้ำไม้ก็จะซึมออกมาเลยกว่าจะแห้งกว่าจะหมดมันก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าเป็นไม้แห้งแบบนี้สบายๆครับ แป๊บเดียวครับ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงก็จบแล้วครับ อันนี้เช้ามาแกก็เปิดถ่านนะครับ เปิดถ่านให้ดูเลยว่า เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะบรรจุไม้เข้าไปอีก แล้วก็จะเผาอีกเลยนะครับ ก็โอเคครับง่ายดีครับ เนี่ยครับได้ถ่านมา เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ส่งลูกค้าแล้วก็ จัดการเผาต่อเลยนะครับ นี่ก็ติดต่อมาทางทางไลน์แหละครับ เพราะว่า ก็ดูความเคลื่อนไหวต่างๆของลูกค้าด้วยเผื่อมีปัญหาอะไรติดขัดก็ยังติดต่อกันอยู่นะครับ ทุกๆทุกๆที่นะครับ ผมก็ยังติดต่อกับลูกค้าเก่าๆอยู่นะครับ ว่าเกิดปัญหาอะไรบ้างไหมอย่างเงี้ย บางทีเผาไปแล้วเจอประสบการณ์ใหม่ๆก็เล่าสู่กันฟังนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับ เตาก็เผาง่ายนะครับ ถ้าเป็นไม้แห้งก็จะง่ายมาก เป็นไม้หมาดก็ใช้เวลานิดนึงแต่ได้ถ่านครับได้ถ่าน จะเสียเวลาแล้วก็เปลืองเชื้อเพลิงนิดนึงนะครับ บางทีก็เผาไม้แห้งแล้วไม้แห้งมันหมดก็จำเป็นก็จำเป็นก็เผาไม้หมาดก็ได้ครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับท่านที่สนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้ครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก แปด สอง หนึ่ง แปด สาม ครับ แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ